นี่ อ่ะอัปเดตกันให้ดูฮะเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าประเทศไทยนี้มีโดรนกามิกาเซ่ หรือว่าโดรนพลีชีพ นี่ครับบางคนยังไม่รู้นะมาดูกันมาอัปเดตกันฮะนี่ฮะ โอ้โหประสิทธิภาพนี่คุณรุ่น KB 5E แล้วก็รุ่น KB 10G นะก็คือบรรทุกน้ำหนักระเบิด5กิโลกรัมแล้วก็รุ่นบรรทุกระเบิด10กิโลกรัมมี2รุ่น นะ โดรนพลีชีพว่างั้น นะซึ่งนิยมมากนะตอนนี้เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ นะครับโดรนพลีชีพเนี่ยนะ โอ้โห ก็คือเขาจะเป็นโดรนบังคับนั่งคนก็จะนั่งบังคับอยู่ที่หอบังคับการ นะแล้วก็ใส่แว่นนะครับใส่แว่นที่เป็นแบบ มีเสาอากาศรับสัญญาณหรือจะเป็นจอนะ มีสองแบบ นะ เขาจะนั่งบังคับอยู่ เป้าหมายอยู่ตรงไหนแล้วก็พุ่งใส่ตุ้ม ระเบิดพลีชีพ <coughs> นะโอ้โหนี่ประสิทธิภาพเห็นไหมฮะระเบิดพลีชีพ ระยะหวังผลที่200 350 เมตร นะครับระเบิดกระท่อมสบายๆนะ <laughs> ไม่เหลือนะกระจุยกระจายหมดนะครับ นี่ไงนี่คือทหารมีไว้ทำไม ทันสมัยมากทหารไทยถือว่าโอ้โห นะเจ๋งมากผลิตเองด้วยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าพึ่งพาตนเอง ไม่ต้องไปซื้อจากเมืองนอกแพงๆนะอะไรผลิตเองได้ก็ผลิต นะถามว่าไทยเนี่ยผลิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาจริงๆเครื่องบินก็ผลิตเองได้ จรวด ก็ผลิตเองได้ นะครับ มีอะไรอีกอะนะ รถถังก็ผลิตเองได้รถหุ้มเกราะก็ผลิตเองได้ นะ นอกจากนั้นก็ยังมีโดรนทางการทหารเรือก็มีอีก นะครับเป็นโดรนอีกชนิดหนึ่งโดรนตรวจการไม่ใช่โดรนพลีชีพเป็นโดรนตรวจการทหารเรือก็ประจำการแล้วตอนนี้ ก็ทำได้ คนไทยเก่ง นะ เก่งทุกอย่างปืนก็ผลิตเอง นะครับ นี่เห็นไหมไม่ต้องพึ่งพาภายนอกถ้ามัวแต่พึ่งพาภายนอกถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งมาเหมือนที่จีนนะจีนเขา อะไรนะ โดนตัดกำลังในเรื่องของโทรศัพท์ นะเขาไม่ส่งชิปมาอะไรเงี้ยแล้วก็ซวยไป ใช่ไหมเนี่ยก็เหมือนเรือดำน้ำเลยท่านผู้ชมเนี่ยหรือเรือดำน้ำเนี่ยผลิตเองยังไม่ได้ ถามว่าผลิตได้ไหมผลิตได้แต่ว่ายังไม่ ลำใหญ่ไง ผลิตได้แต่ลำเล็กๆ แต่ลำใหญ่ๆนี่ยังผลิตไม่ได้ นะฮะ นะครับ ก็ต้องพึ่งพาเขาอยู่ต้องพึ่งพาจีน ก็เหลือเครื่องบินใหญ่ๆอย่างเงี้ยเครื่องบินรบอย่างเงี้ยก็ผลิตเองไม่ได้ แต่เครื่องบินรบลำเล็กก็ผลิตเองได้ นะครับแต่ประสิทธิภาพก็ยังไม่เท่าเขาเทคโนโลยีก็ยังไม่เท่าเขา แต่นี่ถือว่าสุดยอดมากนะ ผลิตโดรนกามิกาเซ่ได้นี่ไม่ธรรมดา ข้าศึกเห็นก็คงหวั่นเกรงอ่ะ นะ ข้าศึกบอกโอ้โห มีโดรนกามิกาเซ่อย่างนี้มึงไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ไม่ต้องใช้ <coughs> เครื่องบิน F-16 แล้วอะไรเงี้ย ก็ข้าศึกกลัวเกรงอะไรเงี้ยนะ นี่แหละ นะครับนี่คือประสิทธิภาพของทหารไทยนะล้ำสมัยมากไอ้พวกที่จ้องแต่จะดูถูกจ้องแต่จะด้อยค่าเนี่ยดูไว้ ทหารมีไว้ทำไมใช้ประมงไปรบหรอ มึงนี่เป็นคนรุ่นใหม่ภาษาอะไรวะจะเอาเรือประมงไปรบ นะ มึงย้อนอดีตมากเลย มึงเป็นเรือ Pirate of the Caribbean เหรอ ฮะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ